จะแม่นเว้ายากเว้าซ่าเอื้อย
อีหยังอีก
พี่อ้ายนั่นล่ะเรามาเปิดซิงข่อย
ฮะ มึงไปอยู่จังได๋เฮ็ดจังได๋เขาไปเปิดซิงมึง
เฮ้ยไปซื้อของห้างอีกก็ด้วยมื้อนี้ ฝนก็สิตกคือจังสิตก ย่านมันเปียก ซิงสิเปียก ปกไว้กันดอก สิ เพิ่งบ่หนอ อืมจะมันยากเด้ เออ ขอเงินบ่ได้ไปหาซื้อของห้างก็ได้บ่ยากพอเม็ด เอ้ย ใช่ล่ะเปิดได้บ่ละโลดป่านนี้
ไปไสน่ะสาว
ฮะ
เดี๋ยวสิไปไส
ว่าไปหารายได้สิจ้า
จะไปหารายได้อีหยังจะเป็นบ้าบ่สัตว์ข่อยนอนเว้นไปเฮ็ดหยังเนี่ยจะเป็นบ้าบ่
ให้ยืมแน่มื้อหนึ่ง
บ่สัตว์ข่อยไว้นอนเว้นเจ้า
บ่บ่บ่ไปเพราะมื้อบ่ยายจะมาเปิดของข่อยได้
ว้าย
อย่ามาเปิด
บ่ได้ดอก บ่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 
ข่อยยืมให้ข่อยยืมปกซิงเนี่ยข่อยย้านมันเปียก
บ่ บ่บ่
ฝนสิตกแล้วมันสิเปียก
บ่ต้องไป บ่ต้องไปเสียอนาคตข่อยสินอนเว้นมา
ห่วย
ไปนอนเว้นก่อน
มาหาเงินก็
ข่อยสิไปนอนเว้นบ่ ไปไปเลยแล้วแต่สิไปหาไปไสก็ไป
ไปไม่มันดอกข้าวสันอื้อ คนแห้งแต่ย่านสิ่งเปียกอยู่ บอกให้เอื่อยฟังมึงให้เอื่อยไปจัดการมึงพี่ใหญ่นี่
โอ้ย
หยังดอกจะแม่นเว้ายากเว้าซ่าเอื้อย
อีหยังอีก
พี่อ้ายนั่นล่ะเรามาเปิดซิงข่อย
ฮะ มึงไปอยู่จังได๋เฮ็ดจังได๋เขาไปเปิดซิงมึง
ก็อยู่รถซาเล้งนั่นล่ะ
อย่าบอกว่าเปิดซิงในโซซาเล้งเลยได
ก็เปิดในรถซาเล้งนั่นล่ะ
ป๊า ดติโทคือมาอุบาทศาสตร์สัวแห้งถ้ามันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
พุ่น หอบสาดไปนอนเว้นอยู่พุ่น
ว้ากูสิไปจัดการมันให้มึง
ละบอกแล้วว่าสิมาฟ้องเอื่อยถ้าเบิ่งโลดถ้าเบิ่งโลด
โอ้ย บรรยากาศเย็นสบายเลยมื้อนี้
ไสล่ะ เฮ็ดหยังอยู่นี่ล่ะ ลุกขึ้น มึงลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
อีหยัง
บักสาดชั่ว
อีหยังอีก
มึงลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
อีหยัง
มึงเป็นหยังมึงจังเฮ็ดกับน้องกู
ข่อยเฮ็ดอีหยังอีก
มึงก็เฮ็ดกับน้องกูแนวนี้
ข่อยเฮ็ดอีหยังจะเป็นบ้าบ่
มึงไปเปิดซิงน้องกูแม่นบ่
เออข่อยก็เปิดซิงก็มันสิเป็นอีหยัง
ซัว บักซัว
เอาเจ้าจะมาตีข่อยอีหยัง
มึงก็เฮ็ดกับน้องกูแนวนี้
เจ้าจะมาบอกข่อยอีหยังจังซี่
มึงก็เป็นคนซัวแนวนี้
ฮะ
ฮะ มึงเป็นผัวกูไดหันน้องกูได
จะเป็นบ้าอีหยังเดี๋ยวนี้แหม่แค่ข่อยเปิดซิงซื่อ
มึงเปิดซิงแค่มึงเปิดซิงแค่มึงเปิดซิงหือหือ หือมึงก็เฮ็ดแนวนี้
เออ
หือมึงก็ซัวแนวนี้กูบ่คิดว่ามึงจะเป็นคนซัวแนวนี้เลยน้องกูไดนี่มึงจะมาเปิดซิงมันได้จังได หือ หื
เอากะน้องตัวมันสิเป็นหยังข่อยกับ
สอกสอกไอ้สอกสอกไอ้สอกสอก
ข่อยแค่เปิดซิงซื่อ
มันเปิดซิงมันเปิดซิงแกเปิดซิงมันว่ามันเรื่องอันนี้มาหาไทยบ้านไทยเมืองเขาหูเขาสิบอกเว้าพื้นมา
ๆสิไปเว้าปืนอิหยัง
เอื้อย เอื้อยกับน้องใส่ผัวคนเดียวกันเขาก็สิเว้าพื้นเอื้อยกับน้องใส่ผัวคนเดียวกัน
เออ
กูรับบ่ได้ดอกเด้อกูรับบ่ได้ดอกเด้อ
ได้สาดแล้วเอ้ย
กูรับบ่ได้ดอกเด้อ
ได้สาดแล้วเดี๋ยวข่อยเอาไปปกซิ่งข่อยไว้ก่อนสิไปหาซื้อของห้าง
เดี๋ยว
เออ
เอาถ่ายไว้ปกซิ่งอีหยัง
ซิ่งอยู่ทางรถซาเล้งนี่เด็กข่อยสิไปซื้อของห้าง
มึงคือว่าพี่ไอ้มึงเปิดซิ่งมึง
เนี่ยข่อยเอาสาดปกไว้แล้วก็มาเอาเปิดสาดข่อยออกนี่เอามานอนเว้นเฉยอยู่
เปิดซิ่งเปิดสายออกจากซิ่ง
เออ
โอ้ยกูสิถีบเอามึงเดี๋ยวนี้ตี
เจ้าเห็นหยังเจ้าก็เบิ่งหน้าเบิ่งหลังแหน่เปิดซิงอิหยังอู
ก็มันไป้บอกใครให้ไปบอกใครว่าจับเปิดซิ่งมันจะเป็นเจ้าจะสบายว่าจะหายบ่
เปิดซิงของห้างซิงซื้อของห้างมันนั่นโอ้ย
โอ้ยไผสิไปหูเนาะนะว่าเปิดซิ่งเว้ย